สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ ตอนนี้คุณกำลังอยู่กับ Song3672 และคุณกำลังอยู่กับคลิปไปดูมาแล้วกับ Song3672 ครับ สำหรับวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาพูดคุยเกี่ยวกับหนังเรื่อง ร่างทรงครับ หนังเรื่องร่างทรงนะครับ เป็นหนังที่เข้าฉายในปี 2564 ต้องบอกว่าเป็นหนังไทยของ GDH นะครับที่มีการทำร่วมทุนกับทางเกาหลีนะ ความรู้สึกหลังดูของผมครับ หนังเรื่องนี้ทำได้ดีมากนะฮะ ความรู้สึกคือแบบโหมันแบบ ใช้ได้อะมันหลอนใช้ได้เลยอะ ไม่ต้องแปลกใจเลยว่าทำไมมันถึงได้รับการโฆษณา หมายถึงว่าสื่อประชาสัมพันธ์ค่อนข้างเยอะนะฮะสำหรับหนังเรื่องนี้ ความรู้สึกที่ได้จากการดูหนังนะ จริงๆเรื่องนี้ดูเหมือนมันจะเป็นเรื่องพื้นๆนะครับ เรื่องของคนที่เป็นร่างทรง ความเชื่อที่อยู่ในประเทศไทย แล้วก็เรื่องของ การกระทำบางอย่างที่เราคนสมัยใหม่เนี่ยมีความรู้สึกว่ามันเป็นความเชื่อหรือเป็นความงมงายกันแน่นะครับ สำหรับในเรื่องหนังเรื่องนี้นะครับ จะมีตัวละครเด่นๆเนี่ยเรียกว่าหลายตัวเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ผู้กำกับเนี่ยเนี่ยนะคุณเนี่ยคนนี้นะครับ ผู้กำกับมีเรียกว่า เป็นผู้กำกับมากฝีมือของประเทศไทยนะครับ คนนี้น้องนางเอกนะครับ ส่วนอันนี้เป็นตัวละคร ที่ แม่ผมแบบผมไม่อยากจะสปอยอ่ะแต่จะบอกว่านางเอกแสดงดีนะ แสดงดีมากนะครับ เห็นว่าหนังไปฉายที่เกาหลีก่อนนะ แล้วได้รางวัลกลับมาด้วย สำหรับเรื่องย่อนะครับ ป้านิ่มครับเนี่ยคนเนี้ยคุณป้านิ่มเนี่ยแกเป็นร่างทรงครับ แกเป็นร่างทรงที่เรียกว่าถ่ายทอดมาจากรุ่นสู่รุ่นนะครับ แล้วทีนี้ วันหนึ่งเมื่อ หลานสาวของเธอนะครับ เกิดอาการแปลกๆนะครับ มันบอกอะไรบางอย่าง กับ ป้านิ่มเมื่อสักครู่นี้นะครับ ป้านิ่มต้องหาทางว่าจะทำยังไงถึงจะให้ลูกสาวหลานสาวเนี่ยหลุดพ้นจาก ภาวะที่มันค่อนข้างน่าอึดอัดใจสำหรับชีวิตคนคนหนึ่งนะฮะ อยากจะรู้ว่าเป็นอย่างไรต้องไปติดตามกันในโรงภาพยนตร์นะครับ กับหนังเรื่องร่างทรงครับ <laughs> เป็นหนังที่ production ดีนะครับ แล้วก็ มีมุมมองหลายอย่างที่แบบน่าไปคุยต่อนะครับ เดี๋ยวมีเวลาก็จะทำคลิปถัดไปมานั่งคุยหนังกันนะ เกี่ยวกับหนังเรื่องนี้ร่างทรง ความน่าตกใจ ใช้ได้เลยแหละ นะครับ แล้วก็ค่อนข้างที่จะ สยองดีอ่ะ มันจะมีซีนที่แบบ คนแต่ไม่ใช่คนนะฮะ ค่อนข้างหลายฉากเลยแหละ ตัวแสดงนี่ตัวแสดง ถือว่าทำได้ดีนะ ใช้แบบคุ้มค่ามากเลยนะครับ นี่แล้วก็จะมีซีนวัฒนธรรมที่เรียกว่าเห็น ได้ทางภาคอีสานเข้ามาด้วย อ้อ location ที่ฉายนะครับ อยู่ในจังหวัดเลยนะ ค่อนข้างหลายอำเภอเลยแหละ ซึ่งหา location ได้ดี นี่คือป้านิ่มกับป้าน้อยนะครับ น้อยนี่คือเป็นแม่ของมิ้งและป้านิ่มนะครับ หนังเรื่องนี้ค่อนข้างสื่อวัฒนธรรมในไทยอีสานของเราได้ค่อนข้างดีนะ นี่เป็นเรียกว่า เป็นดารานำนะครับป้านิ่มนะครับ น้องมิ้งแล้วก็ผู้กำกับ นี่โปสเตอร์เต็มๆนะครับ ตัวละครเด่นๆ น่าดูครับ น่าดู น่าดู แนะนำให้ไปดูนะ เพราะว่ามันไม่ใช่แค่แบบเรื่องของความเชื่อเฉยๆนะ คือมันทำให้หนังที่มันดูธรรมดา ใช้คำว่าอะไร เรื่องราวที่มันแบบ มันอยู่ในสิ่งใกล้ตัวธรรมดาเงี้ยครับ ได้น่าสนใจอะนะครับ เรื่องราวแบบ ธรรมดาธรรมดาเลย แต่มันแบบนำเสนอได้น่าสนใจมากนะครับ production ก็ดี แล้วก็การโปรโมทก็ค่อนข้าง เรียกว่าจัดเต็มนะ ความพีคของหนังนะครับ นอกจากน้องนางเอกที่สวย น่ารัก perfect แล้วนะครับ ยังมีฉากเด็ดๆให้ดูหลายฉากในหนังด้วยนะ ก็ แนะนำให้ไปดูกันนะครับ หนังเรื่องนี้และคอมเมนต์จริงๆครับจำนวนรอบก็ค่อนข้างเยอะด้วยครับ คือหนังมันน่าสนใจอะนะฮะ จะบอกว่านะ พอดูหนังเรื่องนี้นะ ค่อนข้างแบบมีความรู้สึกว่า แหม บางทีบางมุมตากล้องในหนังนี่มันก็เหมือน stalker เหมือนกันนะ <laughs> แต่ก็อย่างว่าแหละมันเป็นหนังครับ มันเป็นหนังนะ ในชีวิตจริงๆเนี่ย ถ้าสมมุติ เราไปเจอเหตุการณ์แบบนี้เราอาจจะช็อกก็ได้นะครับ ก็ถือว่านำเสนอได้ดีครับนะครับ ตอนจบของหนังบอกอะไรบางอย่างกับเรานะ ถ้าเพื่อนๆ น่าสนใจเนี่ย อยากจะ ลองดูเนี่ย หนังเรื่องนี้ใช้ได้เลยนะครับ ตะลุงตุงแช่ คือไม่ต้องมีดาราดังมากมาแต่มันแสดงดีอ่ะผมชอบถือว่าใช้ได้เลยป้านิ่มนี่ก็ดีนะครับนางเอกนี่ก็แบบโอ้โหทุ่มเทมาก แม่นางเอกนี่ก็โอ้โห แล้วก็บรรดาญาติๆทั้งหลายแหล่นะ แต่ภาพสวยงาน production ดีครับน่าจะขายได้หลายฉากได้หลายฉากอยู่นะครับฝรั่ง กับชาวเอเชียที่เขาสนใจเรื่องแบบไทยๆเนี่ยน่าจะชอบมาก ถือว่าทำได้ดีสำหรับหนังช่วงนี้นะหนังไทยของเรานะครับ ใครสนใจไปดูกันในโรงนะแล้วดูแล้วรู้สึกยังไงมาบอกผมบ้างนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านมากและเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้ากับ Song3672 สำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ